นอกจากนายกรัฐมนตรี อีกด้านหนึ่งก็กำลังมีกระแสกดดันไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะตั้งคำถามถึงแนวทางการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้ค่ะ และหนึ่งในเว็บไซต์ที่เคลื่อนไหวกันอย่างเต็มที่ก็คือ change dot org นะคะที่รวบรวมรายชื่อพร้อมๆกับเหตุผลของคนที่ไปลงรายชื่อในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ว่าทำไมถึงต้องการกดดันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วจะเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะเหตุผลหลักๆนี่คืออะไรคะคุณอุรชัยคะ
ครับคือมีคนที่เขาใช้ชื่อเป็นบัญชีรายชื่อในเว็บไซต์เชนนะครับเขาใช้ชื่อว่าหมอไม่ทนนะครับเขาไปตั้งกิจกรรมรณรงค์รวบรวมรายชื่อเพื่อที่จะ กดดันให้คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลาออกจากตำแหน่งคุณณัฐาเขาหยิบยกเหตุผลมาผมจับได้สามประเด็นหลักๆนะครับทั้งสามประเด็นถูกเผยแพร่ในเว็บไซต์ด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปไล่เรียงกันดูทีละประเด็นนะครับ แต่ละประเด็นเนี่ยเชื่อกันว่าคุณผู้ชมน่าจะคุ้นกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏออกมาตามหน้าสื่อเพียงแต่ว่า ในแต่ละข้อกล่าวหาแต่ละข้อวิพากษ์วิจารณ์นั้นจะเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในประเด็นแรกเขาเชื่อว่าคุณอนุทินไม่มีความสามารถที่จะมาบริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ หลักๆก็คือเรื่องของการกำหนดนโยบายการจัดการทรัพยากรที่ต้องใช้ในการรับมือสถานการณ์นะครับแล้วก็การสร้างความเชื่อมั่นให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญครับคุณผู้ชมเพราะว่า เขาขยายความในประเด็นถัดมาบอกว่าหลายครั้ง ที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ด้วยถ้อยคำที่เขามองว่าสะท้อนความไม่มีวิสัยทัศน์ ในการบริหารงานกระทรวงนะครับก็คือกระทรวงสาธารณสุข มีคำพูดของคุณอนุทินบางคำที่คนที่เขาใช้ชื่อว่าหมอไม่ทนเขาหยิบยกมาเป็นตัวอย่างนะครับ บอกว่าอาจจะคุ้นตาหลายคนที่ติดตามข่าวบางคำอย่างเช่นโควิด สิบเก้า เป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา ประเด็นนี้คุณอนุทินเคยชี้แจงไปแล้วนะครับแล้วก็ เคยชี้แจงกับทาง Thai PBS ด้วยว่าเจตนาคือจะสื่อสารว่า มันเป็นไข้หวัดชนิดหนึ่งแล้วก็พยายามจะอธิบายว่าสามารถรักษาป้องกันได้แค่ไหนอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าก็จะมีอีก บางคำที่ยกตัวอย่างมาแล้วก็มีกระแสตอบรับในช่วงนั้นที่ให้สัมภาษณ์ไม่ค่อยจะดีนัก กระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่ว่าเจ้าตัวคุณอนุทินไม่รู้ตัวนะครับคือรู้ ว่ามีกระแสวิจารณ์เกิดขึ้นรู้ว่าเริ่มที่จะมีบุคคลบางกลุ่ม ลุกขึ้นมาตั้งคำถามถึงขั้นที่รวบรวมรายชื่อนะครับ เมื่อช่วงหัวค่ำนี้ก็เกือบ สองแสน รายชื่อแล้ว เมื่อวานนี้สื่อมวลชนได้โอกาสพูดคุยกับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเพื่อที่จะไปสอบถามเรื่องความคืบหน้าในการจัดการสถานการณ์บริหาร สถานการณ์โควิด สิบเก้า และเรื่องของแรงกดดันที่ถูกส่งตรงจากบุคคลหลายๆคนในสื่อสังคมออนไลน์ณช่วงเวลานี้ครับ
มีการกดดันให้ ลาออกนี่เราจะอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ทำงานอยู่ ทำงานทำงาน
เรารับทราบ
เรา ทุกอย่างทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าเรา ทำงานเต็มที่ อืม
ค่ะ
นะ
ขอบคุณ
ยังมีคำบางคำที่ถูกเผยแพร่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสื่อสังคมออนไลน์หรือว่าการพูดคุยกับสื่อมวลชนอย่างเช่นคุณอนุทินบอกว่าเรื่องขวัญกำลังใจไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าทำงานบอกกับตัวเองว่ากำลังทำงานใครชมก็ขอบคุณใครว่าก็ฟังนะครับคุณอนุทินบอกว่าถ้าเข้าท่าก็ทำตาม ตอนเข้ามาก็ขอเข้ามาที่นี่ดังนั้น ถ้าจะไปก็ขอไปด้วยตัวเองนะครับวันนี้ก็มีเผยแพร่ข้อความออกมาจากเพจของคุณอนุทินด้วย บอกว่ายังเข้มแข็งดีครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับคณะแพทย์นะครับ ก็ไม่ได้มีแต่คนค้านคุณผู้ชมครับคนที่ออกมาสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจคุณอนุทินในนามของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีอย่างเช่นโรงพยาบาลลำปาง ขึ้นข้อความนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเพียงแต่ว่าข้อความเดียวกันนี้ ที่ติดแฮชแท็กว่าทองแท้ย่อมเป็นทองแท้แฮชแท็กสู้ไปด้วยกัน ก็เป็นข้อความเดียวกันกับที่ หลายคนเขา ไปจับภาพได้ว่าก็มี สถาบันทางการแพทย์ที่อื่นที่เขาขึ้นข้อความเดียวกันนะครับแล้วก็รวมถึงแฟนเพจที่ใช้ชื่อว่า ไลค์ อนุทินนะครับซึ่งชื่อก็ชัดเจนอยู่แล้วมาให้กำลังใจคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับแฟนเพจนี้ เกิดขึ้นมาแล้วก็สนับสนุนคุณอนุทินมานานแล้วนะครับแล้วก็ช่วงการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวเป็นหนึ่งในแฟนคลับเป็นหนึ่งในผู้ติดตามคุณอนุทินนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ที่คุณอนุทินกำลังเผชิญไม่ใช่เป็นเรื่องของประชาชนไม่ใช่เป็นเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นนะครับในฝากฝั่งของกลุ่มการเมืองก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้วเหมือนกันเป็นความเคลื่อนไหวที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานแล้วก็เรียกร้องให้เกิดการรับผิดชอบนะครับพรรคเพื่อไทย ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับแล้วก็บอกว่า ถ้าไม่มีองค์ความรู้ไม่ทันต่อสถานการณ์จนส่งผลกระทบ ต่อมีความเสียหายต่อชีวิตของประชาชนก็อยากจะให้พิจารณาตัวเองถือว่าเป็นมารยาททางการเมืองครับ
เป็นมารยาททางการเมืองและโดยวิถีทางทางการเมือง ในฐานะที่รับผิดชอบและไม่สามารถจะเท่าทันในการจัดการ ก็ต้องหลีกทางและก็ให้คนอื่นเข้ามาจัดการบริหารงาน จริงๆนายกรัฐมนตรีรู้ดีที่สุดว่าขณะนี้ควรจะพิจารณาตัวเองยังไง ในโลกนี้มีหลายประเทศมาก ในยุโรปในเอเชียในหลายๆประเทศ มีทั้งนายกมีทั้งผู้นำมีทั้งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่เกิดขึ้น ได้ตัดสินใจลาออกอย่าง มีมารยาทอย่างรับผิดชอบต่อกระบวนการทางการเมือง วันนี้คุณประยุทธ์กับคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องพิจารณาตัวเอง แล้วดูว่าจะหาทางจัดการปัญหายังไง ดีที่สุดที่ควรจะต้องทำ
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ท้าทายแรงกดดันของทางพรรคภูมิใจไทยนะครับก่อนหน้านี้คุณศักดิ์สยามชิดชอบในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ถูกตั้งคำถามนะครับเพราะว่าเป็นรัฐมนตรีถูกติดเชื้อมีบางฝักบางฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองหรือว่าภาคประชาชนที่ออกมาถึงขั้นตั้งข้อกล่าวหาด้วยซ้ำไปว่าไปติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาจากที่ไหนแต่ว่าคุณศักดิ์สยามก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าติดมาจากทีมงานนะครับเจ้าตัวไม่ได้เดินทางไปเที่ยวในสถานที่อโคจรอย่างที่ถูกกล่าวหา กระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นกับทางสองแกนนำคนสำคัญของพรรคภูมิใจไทยสุดท้ายแล้วทางพรรคภูมิใจไทยออกมา พยายามที่จะพลิกสถานการณ์เปิดเผยนะครับโดยการใช้ สิบสอง ข้อเท็จจริงพรรคภูมิใจไทยได้ขับเคลื่อนงานการเมืองอะไรไปบ้างแล้วตั้งแต่เข้ามาร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ไล่เรียงกันตั้งแต่การจัดหาวัคซีนซิโนแวคสองล้านโดสนะครับแล้วก็จะเพิ่มอีกห้าล้านโดสจัดหาวัคซีนแอสตราเซเนกาหกสิบเอ็ดล้านโดสนะครับเริ่มฉีดเดือนมิถุนายน จัดหายาต้านไวรัสมากกว่าห้าล้านเม็ดนะครับแก้ปัญหาหน้ากากอนามัยเวชภัณฑ์สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็มีเรื่องของบรรจุข้าราชการใหม่ของกระทรวงสาธารณสุข สี่หมื่นห้าพัน อัตราครับเพิ่มค่าตอบแทนอสมเดือนละห้าร้อยบาท จัดหาเครื่องฉายรังสีรักษามะเร็งเจ็ดเครื่องเปิดคลินิกผู้สูงอายุนะครับผู้ป่วยในสิทธิบัตรทองไม่ต้องมีใบส่งตัวใช้บริการปฐมภูมิได้ทุกที่ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยนโยบายพระเอกของพรรคภูมิใจไทยนะครับเปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์มากกว่าสองร้อยแห่งแล้วก็ปลดล็อกกัญชาให้เป็นพืชทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ คือพยายามที่จะส่งสัญญาณออกมาว่าไม่ใช่ว่า ภูมิใจไทยในฐานะที่มีสองท่านเป็นแกนนำของพรรคแล้วก็ไปร่วมรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีระดับว่าการเนี่ยไม่ได้มีผลงานหรือว่าไม่ได้พยายามที่จะขับเคลื่อนอะไรนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้มีสองฝากฝั่งทางการเมือง ที่ออกมาประชันแนวคิด วิพากษ์วิจารณ์ทั้งชี้แจงตอบโต้แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตข้อกล่าวหากันอยู่ณช่วงเวลานี้นะครับคุณณัฐา
ก็เป็นแรงกดดันต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็คงติดตามปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นและความเคลื่อนไหวหลังจากนี้ไปนะคะขอบคุณคุณวรชัยมากค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ